สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่ปลาวาฬจะมาคุยรายละเอียดของโปร OHO Supreme นะคะ ที่หลายคนยังไม่เข้าใจนะว่า ถ้าเราตัดสินใจซื้อโปร OHO Supreme เราจะได้อะไรบ้างนะคะ อ่ะโปร OHO Supreme นะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ 1 เราจะได้ 4 โมเดลธุรกิจนะคะ เงินปันผลจาก 4 โมเดลธุรกิจ 1. จากเงินปันผลของโอ้โหช็อป 2. เงินปันผลจากสินค้าออนไลน์ 3. เงินปันผลจากป้ายบิลบอร์ด 4. เงินปันผลจากแฟรนไชส์ร้านน้ำต่างๆ โอเคนะคะ เราจะได้เงินปันผลจาก 4 ธุรกิจ 2. เราจะได้เป็นนักธุรกิจในตำแหน่ง Supreme 3. เราจะได้สินค้า CC Daily อีก 5 กล่อง เพียง 17900 เท่านั้นเองค่ะ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราจะได้ถือว่าน้อยมากๆ น้อยมากๆ คิดตามนะคะ วันนี้ถ้าเราจะลงทุนทำอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรู้ เงินตรงนี้เราไปลงทุนทำอะไร มันก็ไม่สามารถจะงอกเงย สร้างดอกสร้างผล สร้างกำไรให้เราได้ ดีไม่ดีเผลอๆเจ๊งอีกใช่ปะ แต่วันนี้ข้อจำกัดต่างๆเหล่านั้น ตัดไปเลยค่ะ เราแค่ใช้เงินเพียง 17900 เพื่อมาเป็นเจ้าของโมเดลธุรกิจ 4 โมเดล แล้วก็รับเงินปันผลแบบยาวๆ ส่งต่อมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานได้ แต่ละปีแต่ละปีเรารับเงินปันผลไปยาวๆเลยจ้า และปีที่ 4 เราได้รับทุกเดือนด้วยนะจ๊ะ ปีที่ 4 รับทุกเดือน แล้วถึงปีสิ้นปีมาก็ได้รับอีก และเร็วๆนี้เราไม่ต้องรอถึง 2 ปี 3 ปี ถ้ามันนานเกินไป อย่าลืมว่าโมเดลธุรกิจที่ 2 คือการขายสินค้าออนไลน์ ตอนนี้ทีมผู้บริหารนะคะกำลังเซตห้องไลฟ์สด การขายสินค้าออนไลน์ต่างๆ การยิง ad โฆษณา ทีมปิดการขาย รายได้ที่เกิดขึ้น หักค่าใช้จ่ายแล้วกำไรพวกเราก็ได้เงินปันผลอย่างรวดเร็วด้วย ใครที่ไม่อยากจะพลาดโอกาสในการเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ รีบทักเข้ามานะคะ หมดเขตนะ วันที่ 31 มกราคม 2567 เท่านั้น ด่วนก่อนที่สิทธิ์นี้จะเต็มนะจ๊ะ และจะหาว่าแม่ปลาวาฬไม่เตือนเลย ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรเบอร์นี้ได้ค่ะ 081 618 8923 081 618 8923 ทักหาแม่ปานได้โดยตรงเลยจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมาเป็นเจ้าของโมเดลธุรกิจ 4 โมเดลนี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ